สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนไหม ชื่อพันนีนะคะ เป็นคนชนเผ่า Lisu นะคะ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะทุกคน วันนี้ก็พี่ก็ทำกึมอะไรอะคั่วกึมไก่ใส่สมุนไพรเนาะตามมีตามเกิดแหละ ก็มีตะไคร้แช่แข็งนะคะ ก็มีข่าแช่แข็ง มีขิงนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็มีผักแพรวเหรอที่เขาไว้ใส่ลาบ ทางเหนือเขาเรียกว่าผัดไผ่นะคะ ใส่นั่นไปด้วยค่ะ มันจะหอมๆนะคะ แล้วก็ใส่รสดีใส่เกลือแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำมันหอยหรือว่าซอสอะไร อร่อยนะคะ พ่อบ้านมอง <laughs> พูดคนเดียว พูดกับกล้อง ชอบกินมากนะกึ๋มไก่กรุบๆเนาะที่บ้านเราก็มีย่างขายเนาะที่นี่นะคะ ของกินอะไรที่แบบว่า คนเอเชียชอบนะคะ ถ้าไปซื้อที่ร้านเอเชียน่ะ มันจะแพง แพง 5-6 ดอลลาร์นะคะ แต่ถ้าเราไปซื้อที่ร้านฝรั่งนะคะ ที่ฝรั่งไปกันนะ มันก็จะถูก เพราะว่าพวกฝรั่งจะไม่ค่อยกิน อันนี้พี่ก็ไปซื้อที่ร้านฝรั่งมาเมื่อกี้ เหลืออยู่แพ็คสุดท้าย แพ็คเดียว ลดราคาด้วย พี่ก็เลยหยิบมาเลย เอ้ยยำไก่เหนือเมื่อวานนะ เมื่อวานตอนเย็น ยังเหลือพี่ก็เอามาอุ่นกินนะคะ ผม วันนี้ก็ อากาศดีนะคะ ช่วงเช้าหนาว ช่วงเที่ยงมา อากาศเริ่มอุ่น อากาศเริ่มอุ่นนะคะ อุ่น อุ่นแล้วก็อุ่นแบบไม่ร้อนนะเนาะ อุ่นแบบพอดีนะคะ กัดปากตัวเอง By myself. Really?
Huh?
<laughs> I'm by myself.
Oh, you bite yourself. I thought you said you're by yourself. I was like, what do you mean you're by yourself?
By myself. กัดปากตัวเอง วันนี้พ่อบ้านหยุด วันนี้วันศุกร์นะ พ่อบ้านหยุดงาน หยุดงาน ศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์นะคะ ศุกร์เสาร์ ทำงานวันอาทิตย์ แห้งๆนะคะ กินแบบแห้งๆ มีน้ำซุปด้วย น้ำซุปไก่ อกไก่นะเมื่อวาน ทำอกไก่ อกไก่ฉีกแล้วก็ทำเป็นแบบยำ ต้มยำเหนือนะคะ พี่ไม่ค่อยชอบกิน เนื้อช่วงอก มันแห้งๆ ชอบกินที่มันมันๆนะ แล้วก็เครื่องในอ่ะ ช่วงนี้ใบไม้ต้น ใบหญ้านะ ก็จะแห้งๆ เหลืองๆ ใบหญ้านี่เริ่มไปแล้วค่ะ หญ้า เหลืองหมดละ เข้าสู่ ฤดูใบไม้ร่วงเขาก็จะจำศีลกันหมดแล้วค่ะ จะเข้า อะไรนะ จะจำศีล มันหนาว จำศีลกัน ใบไม้ต้นไม้ก็ สีแดง เหลืองส้ม เริ่มเปลี่ยนสีกัน เนี่ยดูเหงาเหงาเลย ดูเหงาเหงานะฮะ เป็นช่วง หน้าหนาวนะคะ หลังจากที่ใบไม้ร่วงหมดแล้วอะ มันจะเหงาเหงานะ มองไปทางไหนก็เหงานะ ไม่มีใบไม้ น้องกระรอกกับ น้องกวาง สัตว์ป่านะคะ ก็จะไม่มีอะไรกินนะคะทุกคน เขาจะไม่มีอะไรกิน น้องกระรอกก็ คุยช่วงนี้ก็เริ่ม ช่วงที่ใบไม้ร่วงเนาะเขาเริ่มกลับจะเก็บพวกอะไรนั่นอะ อะไรนะ เอ็กฮอนอะ ให้มันเป็น เม็ดๆที่เขาพูดไม่เป็นอะ เขาจะเอาไปตุนไว้เนาะ แต่น้องกวางนี่คือ ไม่รู้กินอะไร เปลือกไม้หรือเปล่าไม่มีหญ้าเนาะ แต่ถ้าเป็นนกนะคะเขาก็จะบินอพยพนะทุกคน บินไปลงใต้นะคะที่แบบอากาศไม่ค่อยหนาวนะคะ จะบินเป็นฝูงเป็นฝูงเลย10 นาทีแล้วทุกคน พี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ